ข้างหน้าต้องใส่
อ๋ออะไรนะพี่
ฮะ
อะไรนะ
ไม่มีอะไร
มา หางานวิ่ง
หางานวิ่งด้วย
อ๋อ
จอดว่างอยู่น่าจะรอ
ผมไม่มีงานครับ
อ้าว <laughs> มีแต่งานว่างเนี่ย
ครับ
โอ้ตาย
ฝนมันตก ไม่มีงานหรอก
ทีมงานคนหนึ่งก็จอดรองานเหมือนกันนะ
ครับ พี่มีงานให้ผมทำบ้างไหม
มีแต่งานว่างเลย หน้างานคุยกันไง มานั่งคุยกันคุยกันเรื่องงานนะ ไม่ใช่มาคุยเรื่องไร้สาระนะคุยกันเรื่องงาน
คุยกันเรื่องงาน
ใช่ ว่างครับว่างว่าง น้ำมันมันเหลือในถังเลยเลยขับมา
โอ้
เลยมาคุยกันเรื่องงาน
เอ๊ะนี่ทำไมมันไม่ค่อยเงาฮะ ไม่ได้ล้างบ่
วันนี้ ของไทยของไทย
อ๋อ
ของไทย
หมดสภาพเลยเนาะ
หมดสภาพแล้วผมใช้น้ำกรดใส่ดิให้มันด่างๆ จะมาเหมือนของเก่านอกแบบใหม่ๆนี่ไม่ได้ อันนี้ของเก่าแล้วนี่ เนี่ยเก่านอก
อันนี้ของใหม่
ใหม่ไทย
โอ้อันนี้ไฟอะไร
ไฟสองหลังนะ
ช่วงนี้ก็ หน้าฝนนะครับรถดำก็ว่างงานกัน ว่างงานนะครับ จะให้วิ่งก็วิ่งวิ่งจอดจอด ไม่คุ้มครับไม่คุ้ม บอกเลยว่าไม่คุ้ม ทั้งแมคโครก็ไม่คุ้มครับรถดำก็ไม่คุ้ม แมคโครนี่ถ้าได้ไปทำงานแล้วก็ต้องดูแล รถดำนะครับทั้งเรื่องกินเรื่องอยู่นะครับ ทำงานในครึ่งวันฝนตกเรียบร้อย ขาดทุนครับ
อันนี้ยางรถแข่งไหมนาย ยางสลิดเหรอ ยางลงสนามเลยใช่ไหม ยางลงสนามเลยยางโลน
นู่นให้เราน้อยไป
ยางลงสนาม
ไถสวนแล้ว
ประมาณนี้แหละฮะหน้าฝนเนี่ย
เดี๋ยวเราจะตามไปดูเหล่าน้อยไถสวนกันหน่อย ไถได้หรือเปล่าครับเมื่อวานฝนตกแรงมาก ไปเดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ไปดีกว่า หาหมวกใส่ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวเราจะเอามอเตอร์ไซค์คันนี้แหละไป โอ้ ตาจะสีข้าว คันนี้ล้อมันจะเป็นล้อวิบากหน่อย เอาคันนี้แหละ โอ้มีน้ำมันมันนี่ ไปสวน ไปถ่ายน้ำมันเครื่องบ้างหมดนอนนี่ ส่วนมากมอเตอร์ไซค์ใช้ไม่ค่อย ได้ดูแลน้ำมันเครื่องกันเท่าไหร่นะครับ เทอย่างเดียว ผมก็ไม่ได้ดูให้เกเลย มาแดงมา ไป วิ่ง ไอ้เสือ อุ้ย โช้คหน้าซ้ายตัวนี้ ตึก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 เลยอะ เมื่อวานเหลาน้อยไถเหลืออยู่สองร่องครับ ฝนมาก่อนครับ ก็เลยได้หยุด ตรงนี้เป็นลูกรังที่ผม สมัยผมไปวิ่งร่วมกับเขานะครับ ตรงไหนมีลูกรัง ผมก็จะขอเขาตอนเย็นอัดมาเต็มกล่องครับ แล้วก็วิ่งมาบ้าน เวลาเรากลับบ้านเราก็มาเทครับ เนี่ย มีแต่ผมเอามาเทนะเนี่ย จริงๆ มันไม่ได้มีถนนลูกรังอะไรนะครับ มีแต่ผมเอามาวันละเที่ยว วันละเที่ยวครับ นานแล้วล่ะ สมัยแต่งกับครูเอใหม่ๆ ครับ สมัยนั้นมีแต่รถดำนะครับ เนี่ย ไม่มีรถ รถไถก็ซื้อทีหลัง ผมเอามาเท เท เท แต่ว่าตรงเนี้ยเทลูกรังเยอะอยู่นะครับ แต่เวลาฝนมามันก็ชอบแบบมันไหลเซาะอ่ะ อู้ น้ำ นี่สระน้ำยังเยอะเลย ลึกนะสระตรงเนี้ย โอ้ แกทำกระท่อมอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ ไม่ได้มานานเลยครับ โอ้ เนี่ย อุ้ย โอ้ โอ้โห ทาง เฮ้ย ยางข้างบนนี่ใหญ่ใช่ไหม ตรงนี้ลูกรังก็เยอะครับ เพราะว่าผมเทเยอะเลยตรงเนี้ย ที่ตรงนี้ 25 ไร่ครับ ของผมก็จะได้จากหลังบ้านยาวมาถึงนี่แหละ เนี่ย ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นของพี่ชายครูเอครับ ฝั่งนี้ นี่เป็นลูกรังหมด ตรงนี้ลูกรังอย่างเยอะเลยนะเนี่ย ยายแกบอกให้มาไถตรงนี้ด้วยครับ บางคนบอกว่าต้นมันใหญ่แล้วไม่ควรไถ โอ้ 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 เหลืออยู่สามร่องเลยนี่ โอ้ ไถสบายเลย โอ้ เหลาน้อยไถสบายๆ เลยครับ มันก็ไม่เห็นรกเท่าไหร่เนี่ย ตาแกบอกว่าไถเลยครับ แล้วแกจะเอาปุ๋ยมาหว่าน แต่บางท่านก็บอกว่าถ้าไถแล้วมันจะตัดราก แต่ว่าผมก็ว่าน่าจะใช่นะ ไถแล้วมันตัดรากแล้ว ผมว่ายางไม่ค่อยออกเนาะ น่าจะมีเหตุผลนะครับ มีเป๋อยู่นั่นน่ะ แต่มันก็ปกติครับ เพราะว่าพื้นมันเอียงครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มายืนอยู่แบบ เดี๋ยว ยืนอยู่แบบตรงๆ เลยนะครับ มีเป๋นิดหน่อย มีเป๋นิดหน่อยครับ ดูครับ ก็ไม่เท่าไหร่ ไม่เยอะเท่าไหร่ ตอนนี้เราน่าจะใช้เกียร์โล 4 นะครับ ในการไถนะครับ นี่เป็นโล 4 แน่นอน รู้สึกว่าดีกว่าเดิมนะ ไม่ค่อยมีควันนะครับ เจ้าบ่อทองครับ หลังจากที่ช่างมาเปลี่ยนชุดซ่อมปั๊มให้นะครับ ดูดีกว่าเดิมเยอะเลยครับ ดูครับ ไม่มีควันเลย ปกติควันดำอยู่นะ เขาว่ากันว่านะครับ รถไถฟอร์ดนี่ใช้อยู่เมืองนอก ไม่ได้มีใบดัน ไม่มีหาง ไม่มีผานไถ เป็นรถที่ใช้ในการลากจูงอย่างเดียวครับ แหม มาเมืองไทยนี่ ต้องบอกได้เลยว่า ใช้งานทุกรูปแบบครับ โอ้ โอ้ย ไม่ยังดังอยู่เข้าเกียร์ ขาสั้นไปหน่อยครับ เราอาจจะเหยียบไม่ถึง อู้ ยางอ่อนนี่นี่ ยางอ่อนมากเลย เติมลมเยอะก็ไม่กล้าครับ ยางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คลิปนี้เราจะเดินตามดูหน่อย เราจะเดินตามทันหรือเปล่า โอเค โอ้ เดินไม่ทันแน่เลยครับ ค่อนข้างจะเร็วอยู่นะ โอ้ ดินสวยมากเลยอ่ะ โอ้ ดินสวย ดินสวย โอ้ โอ้ เหนื่อยแล้วครับ ไม่เอาแล้ว โอ้ เหนื่อยเลยทีเดียว เดี๋ยวเรารอดูตรงนี้แหละ ตรงนี้จังหวะ เรากลับมาทางนี้มันจะขึ้นมอหน่อยนะครับ ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวเราฟังเสียงตรงนี้แหละ จังหวะนี้ครับ ขึ้นมอครับ อุ้ย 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 ควันดำเลย เกือบหมดน่ะ อุ้ย โอ้ เราถึงกับต้องใส่โล 3 เลยครับ เสียงหนังแน่นดีมากเลย เอกลักษณ์ก็เลยครับ ฟอร์ดครับ สุดจัด มีเป๋ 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 เรามีปีนครับ มีเป๋ครับ เอ๊ะ เราทำไมไม่เอาทีเดียวให้มันหมดเลยนะ อันนี้เกียร์ 3 ครับ ที่จริงรอบนี้เอาไปหมดเลยได้นะเนี่ย แต่เราไม่เอาไปทีเดียวให้มันหมดเลย ผมก็งงเลยเนี่ย แม่ ไปแบบชิวๆ ครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างจะลมเย็นสบายครับ หลังจากเมื่อวานฝนตกหนักครับ อ้าว ใส่โล 4 ซะแล้วครับ เหลาน้อย แหม อ่านเกมออก อ่านเกมออกครับ จังหวะมาจากฝั่งโน้นมันจะลงเนินมาครับ มันจะเป็นลาดชันลงมาหาผมเลย โอ้ อ๋อ ลงลึกเลยไหม โอ้ ลงลึกเลยเนี่ย เหลืออยู่ร่องเดียวครับ ฝั่งนี้ครับ ตรงนี้ นี่ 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 เหลือร่องนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับผม